โอเค เข้ากันมาแล้วนะฮะ สำหรับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไม่แปลกครับไม่ผิดไม่ตกใจครับวันนี้นะครับเคลือบแก้ว3คันและทั้ง3คันบอกไว้ก่อนนะครับไม่ใช่มาจากบ้านเดียวกันนะครับมาจากคนละที่งั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นคิวเคลือบแก้วที่ตอนแรกว่าก็ดูเป็นธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะอันดับแรกคือทั้ง3คันนี้เป็นรถ ไฮบริดดีกว่าเป็นรถไฮบริดเป็นรถที่ใช้ไฟฟ้าแล้วทั้งหมดนะครับไม่ใช่ใช้แบตนะแต่ว่าเป็นรถที่วิ่งด้วยไฟฟ้าด้วยระดับหนึ่งแล้วก็เป็นตัว plug-in คันนี้เป็น plug-in ด้วยนะครับสำหรับคันแรกเลยนะฮะ Mercedes-Benz นะครับตัว GLE500e คันนี้เป็นตัวรถ plug-in hybrid นะฮะซึ่งเป็นรถไฟฟ้านะครับระดับ plug-in ใช้วิ่งได้ประมาณ 30-50 กิโลเหมือนกันนะครับแต่ก็เป็นคันแรกแล้วก็อีก2คันที่ผ่านมาก็เป็นรถ HEV เหมือนกันคือเป็นรถ plug-in เป็นรถไฮบริดแต่ว่า2คันมันไม่ใช่ plug-in นะครับแต่ว่าเป็นรถที่บอกว่าทั้ง3คันวันนี้ ผมสตาร์ทแล้วไม่ได้ยินเสียงทุกคนทุกคันมันเป็นรถที่ น่าใช้มากทั้ง3คันหรือว่าเราจะต้องเปลี่ยนมาเป็นรถไฟฟ้ากันแล้วนะครับสำหรับรถไฟฟ้าทุกคนจะถามว่าเคลือบแก้วได้ไหมไฟจะมีปัญหาหรือเปล่าเราไม่ได้เอาแบตของท่านมาเคลือบนะฮะแล้วก็รถทุกคันสามารถโดนน้ำได้โดนน้ำยาได้เป็นเรื่องปกติถ้าไม่สามารถทนน้ำได้เนี่ยไม่น่าเอามาใช้นะครับเพราะว่าบ้านเราฝนตกนะครับมันต้องโดนบ้างนะครับแล้วก็ต้องล้างรถได้บ้างนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติ ถามว่าเคลือบได้ไหมเคลือบได้ครับปกติ เป็นรถปกติทุกคันมาคันแรกก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูทีละคันพาไปดูนี่อันนี้คันที่1มาแล้วนะครับแล้วก็คันที่2คันที่3คันที่2กำลังล้างอยู่คันที่3รอต่อคิวล้างพรุ่งนี้นะครับก็คันนี้ยังไม่ได้ทำแน่นอนวันนี้นะครับสำหรับรถที่สมบูรณ์อันนี้รถลูกค้าใหม่คนหนึ่งนะครับสำหรับรถ Honda HR-V นะครับ eHEV นะครับก็เป็นรถ plug-in ไฮไม่ plug-in เป็นรถไฮบริดนะครับเป็นรถไฮบริดไม่มีเสียบไฟคันนี้ก็เช่นกันนะครับสำหรับ Haval H6 นะครับก็เป็นรถไฮบริดเช่นกันตัวนี้ plug-in hybrid ยังไม่ได้ออกมานะครับ พามาดูกันที่ทำคันอยู่นี้ดีกว่านะครับ GLE 500e นะฮะก็เป็นตัว plug-in hybrid คันนี้เป็น plug-in hybrid นะพามาดูก่อนนะสำหรับคันนี้ไม่รถใหม่ป้ายแดงนะแต่ว่าเป็นรถที่ใช้งานมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีรอยพอสมควรเลยรอยเยอะพอสมควรเลยรถสีดำด้วยคันนี้นะครับมาจากภูเก็ตนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะคันนี้ plug-in ปะวะ ถ้าเป็น plug-in นี่พูดผิดแล้วเนี่ย คันนี้รู้สึก plug-in นะมี plug-in hybrid นี่ จะมีที่เสียบไฟอยู่ด้านหลังนะครับผมขอกลับเป็นกล้องด้านหลังนะฮะให้เห็นรอยนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะค่อนข้างขัดนานหน่อยนะฮะเพราะว่าตัวสีมีความแข็งแรงแล้วก็ โปรแกรมการเคลือบแก้วนะครับนี่ตัวนี้ plug-in hybrid อยู่นี้ อันนี้เปิดไฟที่ชาร์จแบตอยู่นี่นะครับ วิ่งได้ประมาณ 30-50 กิโลที่ผมจำไม่ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นใดนะครับ ไม่ว่าจะมาคันไหนจะรถเก่ารถใหม่มาก็ตามนะครับ รถทุกคันก่อนจะเคลือบแก้วที่ร้านเราเน้นเรื่องของ การเตรียมผิวเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ตั้งแต่การล้างรถเลยเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นนะครับ แล้วก็การเตรียมผิวถ้าไม่เงาเราไม่เคลือบแน่นอน ถ้าจุดไหนที่มีจุดสีที่ลึกมากๆ เราก็จะละเอาไว้นะครับ แต่ว่าคันนี้จะค่อนข้าง perfect นะ ก่อนหน้านี้เมื่อวานมาแต่เมื่อวานลูกค้าติดฟิล์มกันร้อน นำมาติดที่ร้านได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราทำการเตรียมผิวก่อนนะครับ ยังไม่ได้เคลือบเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าคันนี้ขัดตั้งแต่เมื่อเช้าสีค่อนข้างแข็งนะฮะ แล้วก็ ใช้เวลาขัดที่อาจจะค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะไม่งั้นนะฮะ คันนี้นะครับ มาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ ซื้อแถวนี้แหละ แต่ว่ามาจากนี่รอยเดิมเป็นอย่างนี้ นี่ครับตะวิวที่ผมบอกอ่ะเข้ามาในห้องเห็นเป็นอย่างนี้ นี่คือรถที่ใช้งานมาระดับหนึ่งนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ นี่เห็นปะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ จะเป็นตะวิวหมดเลย แต่เวลาขัดเสร็จก็จะเห็นอย่างที่ท่านเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะ อันนี้ยังไม่ขัดนะครับ นี่ แต่ว่าขัดเสร็จแล้วก็จะลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้ยังไม่เช็ดน้ำยาออกเฉย เขาไม่เช็ดน้ำยาออก การน่าจะได้เคลือบวันนี้นะครับ แล้วก็อีก2คันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถที่อยู่ด้านหลังของผมนะตอนนี้อยู่ด้านหน้าคือรถ Mercedes-Benz GLE 500e เป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับ ช่วงนี้เป็นรถไฟฟ้าเข้ามาทำการเคลือบแก้วค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เลย แล้ววันนี้เหมือนกับนัดหมายกันเข้ามาที่จริงไม่นัดหมายนะครับ เป็นคนละบ้านกันนะครับสำหรับ คันแรกนะครับที่ท่านเห็นนะอันนี้ของน้องนิฟนะครับขอบคุณน้องนิฟมากๆคันนี้เป็นคันที่3ที่4ของบ้านนี้แล้วนะฮะจากจังหวัดภูเก็ตนะแต่ลูกค้าซื้อแถวนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวเคลือบเสร็จก็ไปวิ่งที่ภูเก็ตเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆแล้วบ้านนี้ซื้อสีดำนะฮะไม่ธรรมดาจริงเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยรับรองสวยงามเหมือนใหม่แน่นอนนะครับขอบคุณน้องนิฟมากๆน้องนิฟจากจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็มาอีก2คันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะคันแรกคันต่อไปก็เป็นตัวในส่วนของ Honda HR-V นะครับ eHEV คันนี้เป็นคันแรกของร้านเลยนะเคลือบแก้ว HRV คันแรกของร้านเลยนะครับสีนี้สีเทาด้วยชอบมากนะครับกับโปรแกรมที่สามารถเสร็จได้ภายในวันเดียวแต่ยังว่ายังไงวันนี้ไม่เสร็จแน่นอนเพราะลูกค้ามาบ่ายแล้วครับต้องเสร็จพรุ่งนี้อาจจะเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับคันนี้รถใหม่ป้ายแดงนะครับ ล้างกับเราน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับก็ไม่น่าจะมีรอยเยอะนะครับเดี๋ยวเราพามาดูกันอีกทีหนึ่งตอนที่มันเสร็จนะครับ และคันนี้คันต่อไปคันที่3นะฮะเป็น Haval H6 HEV เช่นกันนะครับวันนี้เป็นรถ Great Wall Motor คันที่3ของเราแล้วนะฮะที่มาทำการเคลือบแก้วก่อนหน้านี้จะเป็นสีขาว และก่อนหน้าสีขาวจะเป็นสีแดงคันนี้เป็นคันที่ผมชอบมากน้ำเงินที่ผมบ่นไว้ว่าใครเอาน้ำเงินไหมผมเคลือบทีมาจนได้ครับวันนี้เขาของพี่สมบูรณ์นะฮะลูกค้าเก่าเราเช่นกันนะฮะก่อนหน้านี้เคลือบซีรีส์7แล้วก็ Mercedes-Benz ไปนะครับคันนี้เป็นคันที่3ของพี่เขาแล้วขอบคุณพี่สมบูรณ์มากนะครับเดี๋ยวเรา ทำกันตาม ลำดับเลยนะครับคันไหนมาก่อนทำคันนั้นก่อนส่วนใหญ่ลูกค้าจะจองคิวกันทั้งนั้นครับไม่มีคันไหนได้แซงคิวกันทั้งนั้นนะเพราะว่าลูกค้าทุกคนสำคัญทุกคนนะครับแล้วก็งานทุกงานมันจะต้องเป็นลำดับขั้นตอนไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้อยากจะท้าให้หลายคนได้เห็นนะว่าปกติเนี่ยเราก็จะทำการทำงานอยู่ตลอดเวลาแล้วหลังจากที่เปิดวันอาทิตย์เนี่ยลูกค้าเข้ามาทำงานเข้ามาจองคิวในเรื่องของการทำการ detailing เคลือบแก้วหรือแม้จะเป็น maintenance ก็ตามจองคิวกันทุกคนนะฮะลูกค้าในร้านจะไม่ค่อยมีนะคันไหนที่ไม่ได้จองต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคิวอาจจะเยอะเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าทีมงานของเรานะทำงานกันเต็มประสิทธิภาพทุกคนแล้วนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยทีเดียวตอนนี้คิวเคลือบแก้วทะลุไปอาทิตย์หน้าแล้วนะครับใครที่จะเข้ามาเคลือบแก้วนะจองคิวสอบถามนัดเวลากันให้ชัดเจนก่อนนะครับเรามีน้ำยาเคลือบแก้วที่เหมาะสมกับรถทุกๆคันเหมาะสมกับทุกๆท่านนะที่อยากจะเคลือบแก้วไม่ว่าจะเป็นราคาเริ่มต้นขนาดไหนเสนอมานะเรามีหมดนอกจากแพ็กเกจที่อยู่ที่ร้านแล้วนะครับปกติถ้ามาถามราคาที่ร้านเนี่ย ผมจะเสนอตัวที่ผมขายก่อนนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากจะได้ราคาไหนแพงกว่านี้มีไหมถูกกว่านี้มีไหมที่ร้านผมมีหมดเพราะเราเป็นผู้นำเข้าน้ำยา เมกาเซรามิก mega shield เองนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรามีทุกขนาดเรามีทุกไซส์เรามีทุกความต้องการที่ลูกค้าต้องอยากได้เลยนะฮะใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วนะครับการเคลือบแก้วดียังไงสมัยนี้น้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยเป็นโครงสร้าง Ceramic เสียหมดแล้วทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นจากระดับโมเลกุลช่วยได้เรื่องของการเกิดรอยขีดข่วนได้ยากขึ้นการดูแลรักษารถได้ง่ายขึ้นนะน้ำยาทำให้สีมีความเงา มีความตึงผิวรถเราจะโดดเด่นกว่าคันอื่นแน่นอนนะครับหลายๆคนจะรู้นะครับว่าการเคลือบแก้วแล้วแตกต่างเป็นยังไงส่วนการเคลือบแก้วที่ไม่แตกต่างเป็นยังไงอันนี้หลายๆคนผมขอยกไว้ไม่พูดแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจในงานของผมนะอย่างที่บอกนะครับเรามีเรื่องของการเปิดสอนด้วยนะครับใครอยากจะเป็นอาชีพนี้นะฮะเราก็สามารถทำให้คุณเป็นมืออาชีพได้ภายใน3วันเช่นกันแต่ว่าสถานที่เนี่ยคุณต้องเตรียมไว้นะ เตรียมอย่างเดียวคือเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมตังค์ในการเข้ามาเรียนนะครับใครที่สนใจทำการเปิดร้าน detailing อย่างนี้นะฮะก็สอบถามเข้ามาได้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความฝันอย่างเดียวมันสามารถทำได้จริงนะครับแล้วก็เป็นมืออาชีพได้ภายใน3วันผมสามารถฝึกแม่บ้านฝึกคนสวนให้เป็นคนขัดรถได้เลยนะฮะเพียงแต่เตรียมตัวเตรียมตังค์เตรียมเวลามาแล้วกันนะครับโอเคนะสำหรับวันนี้มิกกี้แต่รถสวยนะฮะ จะให้บริการ จนถึงวันพุธเราหยุดนะแล้ววันพุธหยุดวันหนึ่งแล้วก็วันพฤหัสต่อนะครับใครที่อยากจะเคลือบแก้วทุกวันนี้จะต้องจองคิวในวันอังคารแล้วแต่ว่าจะรับรถทีวันพฤหัสนะครับโอเควันนี้มิกกี้เซลสวยขอลาไปทำงานต่อก่อนเนาะงานเยอะจริงๆนะครับวันนี้นะมี3คันนะมี Mercedes-Benz มี Honda นะครับมี Guest Wall โอเคครับวันนี้มิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดี